สวัสดีค่ะเจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้ตอนนี้เราจะพาลี่จังออกไปเดินนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากหนาวมาก เดี๋ยวรอก่อนนะคะไปลี่จังเดินลุกเดิน นี้กำลังจะออกจากบ้านค่ะ <laughs> ติดลบ1 องศานะคะ ไม่ทราบว่าคืนนี้ฝนจะตกไม่ใช่ฝนนะ หิมะจะตกหรือเปล่านะคะ แบบ อย่างหนายิงไม่เข้าค่ะ ไม่ได้เดินกับลี่จังนานนะลี่จังก็ปวดจิ้งช่อง ปวดอื้อๆ ไปกันนะคะ แต่เกียวโตยังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะลี่จังกลัวรถจักรยานกำลังจะมาค่ะ ไปกันค่ะ ลี่จังอย่าอ้อมสิลูก ลี่จัง go go ไปกันค่ะ ไม่ได้เดินกับลี่จัง นาน นะคะ ไปกันค่ะ ที่เก่าแต่ไม่ใช่เวลาเดิมค่ะ อุ้ย อุ้ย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 ทางเดิมทางเก่านะคะ เคยทำ EP พาลี่จังไปอีกทางหนึ่งน้อง ไม่เดินเลยค่ะทุกๆคนแบบไม่เดินเลยอะกระตุกยังไงก็ไม่เดินอะ ไปกันนะคะ ก็ผ่านที่เดิมที่เก่านี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ ไปลูกไปเดิน อากาศหนาวค่ะแต่ก็สบายมีความสุขนะคะคุณพิงชอบอากาศหนาวค่ะ หน้าร้อนไม่ค่อยชอบค่ะ โอเค ลี่จังอ่ะเป็นหมาพันธุ์ชิบะนะคะทุกๆคนเขาอ่ะจะชอบอากาศหนาว แล้วก็มี FC มีเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ใส่เสื้อให้น้องดูนั่น หมาพันธุ์ชิบะชอบอากาศหนาวค่ะ หน้าร้อนก็ต้องเปิดแอร์ให้อยู่นะคะ เริ่มจะ ระหว่างไฟจะมืดหน่อยนะคะ ประมาณ 6 โมงนะคะทุกๆคนหน้าหนาวก็มืดเร็ว ก็ไม่เหมือนแต่ตอนหน้าร้อนพาลิจังออกมาเดินก็ยังสว่างไสวอยู่เลย 6 โมงจะทุ่มแล้วค่ะก็ยังสว่างอยู่เลย ตอนนี้ก็ มืดแล้วค่ะ น่าจะได้ที่แล้วล่ะค่ะ คนเดินมาแล้วน้องฉี่แล้วค่ะ น้องเป็นผู้หญิงมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวน้องฉี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะล้างด้วยน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้ มีกลิ่นหรือมีอะไรนะคะเดี๋ยวขออนุญาตล้างฉี่น้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้องล้างแบบนี้นะคะ น้องก็ต้องเอาไปทิ้งที่บ้าน เพราะว่าเราจะมาทิ้ง นี่ไม่ได้ลง เดี๋ยวมันจะเป็นท่อตันนะคะทุกคน เอาไปทิ้งเป็นขยะเปียกค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อค่ะ นี่น่าจะมืดเลยนะคะ ตรงนี้จะมืดหน่อยนะคะ มืดค่ะ ลี่จังวันนี้ไม่ไปไกลนะลูกนะ เร็วๆกลับบ้านเร็วๆหนาว นี่ค่ะไป ครึ่งทางพอ ไป นี่ค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ ไม่กลางคืน6 โมงค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่1 องศาหรือติดลบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลี่จังด้วยนะคะ ลี่จังเด็กหญิงอายุ5 ขวบหมาพันธุ์ชิบะเป็นผู้หญิงนะคะ นี่มืดแล้วค่ะมืดแล้วค่ะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะพาลี่จังกลับบ้านแล้ว ไม่รู้ดมอะไรลูก บริเวณนะคะ บ้านคนญี่ปุ่นนะคะ มาลี่จังกลับบ้านลูก ปะ ไคลิมาโช กลับบ้านกันค่ะ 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 ยังติดใจอะไรอีกคะ ติดใจอะไรคะ มากลับบ้านกัน กลับบ้านกัน ไปลูกปะ เดิน go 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 ลีจังรอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ แป๊บหนึ่ง ลีจังแป๊บหนึ่ง ลีจังรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันก่อน จะถึงแยกถนนใหญ่แล้วค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ลูกเดินเดินเดิน ไม่กลัว กลัวอะไร กลัวอะไร กลัวคนเหรอลูก ไม่ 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 มา กล้วยกูไหน ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยลูก ทางที่พาลี่จังเดินเมื่อตะกี้นะคะ วันนี้เดินครึ่งทางค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวค่ะ กลับบ้านนะคะ กลับบ้านกันค่ะ เฮ้ย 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 กลัวอะไรลูก กลัวอะไร ไม่กลัว ไป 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 ทางที่บ้านนะคะ ถึงบ้านกันแล้วค่ะ ลี่จังก็รอ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นพลังกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้พาลี่จังออกไปเดินค่ะ กลับกันแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ให้ลี่จังกินข้าวอยู่นะคะ